ครับ วันนี้จะพาชม บรรยากาศสระหลังบ้านนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้หว่าน วันนี้เลยจะมาแอบดูหน่อย จริงๆมันเหลือเยอะนะครับ ปลา แต่มันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่เพราะมัน ไม่ค่อยได้กินอาหารนะครับ ดูดูดู จะแอบดูครับ โอ้โห ส่วนมากก็ปลานิลปลาทับทิมนะครับ นะนะนะตรงกลางๆครับ นี่ คือในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะนี่ตรงดำๆตรงนี้ โอ้โหนู่นครับนู่นครับ นู่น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  ดูอันนี้พายแบบ นู่น ตัว เหลืองๆนู่นครับ นั่นตัวนู่น อันนั้นปลาทับทิม นี่ดำๆนี้ปลาปลานิลนะครับ ปลานิล ไม่ปลานิลก็ปลาทับทิมนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ไกลๆนู่นก็มีนะครับ พาไปดูฝั่งนี้บ้างครับ แต่ฝั่งนี้น่าจะเป็นมุมที่ เห็น ได้ชัดสุดนะครับ ดูครับโอ้โหถ้าเป็นกล้องแบบ สามารถซูมแล้วเห็นชัดๆนี่ ดู ดู เหลืองๆส้มๆปลาทับทิมนะครับ ถ้าไกลโน่นๆหน่อยเนี่ย พวกปลานิล ดูอ้วนนี่ตัวใหญ่จริง เมื่อวานก็หว่านได้ปลาจาระเม็ด ไซส์ใหญ่มาก เห็นว่าเป็นมีมีคู่ นะครับอีกอีกตัวหนึ่งยังหว่านยังไม่โดนนะครับ รอติดตามดูครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาหว่านให้ดูอีกรอบนี่นี่ มันมากินอาหาร แถวๆนี้นะครับมันชอบอยู่ตามซอกไม้เนี่ย โอ้ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พาชมบรรยากาศสระหลังบ้าน นะครับหลังจากเมื่อวานก็หว่าน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูคลิปได้นะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ